ถุงมืออยู่ต่ออีกปี แมนยูจับทอมฮีตันต่อสัญญายาวถึง สองพันยี่สิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันว่าทอมฮีตันผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ ต่อสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปอีก หนึ่ง ปี หรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ฮีตันเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ในการเล่นฟุตบอลอาชีพ หลังเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนยู ก่อนขึ้นชุดใหญ่ในปี สองพันห้า แต่ไม่มีโอกาสได้เป็นมือหนึ่งเลย ก่อนที่ปี สองพันสิบ จะย้ายไปอยู่กับคาร์ดิฟ แล้วไปเล่นให้บริสตอลซิตี้ เบอร์ลี่ และแอสตันวิลล่าก่อนกลับโรงละครแห่งความฝันอีกรอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นายทวารวัย สามสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นมือสามของทีมต่อจากองเดรโอนาน่าและอัลไตบายินดีเผยหลังต่อสัญญาว่า ผมภูมิใจอย่างมากที่ได้เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ในฐานะทีม พวกเราทุกคนตื่นเต้นมากสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึง ผมพร้อมที่จะสนับสนุนทีมในทุกๆด้าน ในขณะที่เรากำลังเตรียมพร้อมกลับสู่ความท้าทายเพื่อเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ ฮีตันทิ้งท้าย